นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานา รายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสรัมพชัยยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยกะปุลละตนลานิสายนิไรสายเสนเมรุราชพลนรทีชยชยคัมภีรสมทีนาเคนธนาคีปิสัจจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณนามุขาสาตราชยชยจัมปาทินาคปุลคันโทชยชยคัชบุญนาตุรงสุการภูชมสีหาเพียคติปานชยชยวรุณนามุขายาตราชิตชิตเสนาริปุณสุติโนระทิชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยชยธรณีสามจินสัทธาชยชยมังคลารัญญาภวะ ชยชยวรุณนายาเคชยชยรักเสสุรภูจเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวะอุโนปิจาอภิว โยจะปาจุโหกุมารโรทัตรัตโกอาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาตโยอิสิโนสาวกาสังฆาชยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโภสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโภสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโภสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโภสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโภสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโภสยังโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยัมโสโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุช ยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานาลพันตเทปทาคิเนเตอัตถลัพพาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติปิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรังหากาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังยิติสุขังอรหันตุยถาระหัง